สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับมาดูเหรียญ50สตางค์ที่ราคาหลักหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆลองพลิกดูหลังเหรียญนะครับว่าเป็นพศนั้นหรือเปล่านะครับ เหรียญจะเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับที่มีราคานะครับ เพื่อนๆคงรู้นะครับว่าเหรียญ50สตางค์ต่อมาเนี่ยก็เป็นทองแดงนะครับแต่มีเนื้อทองเหลืองอยู่ปีหนึ่งที่แพงมากๆนะครับผม เนี่ยนะด้านหลังก็จะเป็นดอยสุเทพแบบนี้นะครับ50สตางค์นะครับ เนี่ยนะแบบนี้นะ แพงมากนะครับหลักหมื่นเลยนะเพื่อนๆลองพลิกดูนะครับว่ามีที่บ้านไหมนะครับพอดีผมก็ อยากรู้นะครับวันก่อนทำเหรียญ25สตางค์ไปแล้วนะ วันนี้ก็เลยลองมาทำเหรียญ50สตางค์ดูนะครับเรายังคงอยู่กับหนังสือกษาปณ์เมืองสยามเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆที่เขามีข้อมูลให้นะครับซึ่งละเอียดพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยแยกออกมาเป็น10ปีนะครับ ที่แบบ เรามาดูกันนะครับใน22ปีเนี่ยผมเอามาสัก10ปีที่แบบค่อนข้างหายากเรียงลำดับตั้งแต่10ถึง1นะครับมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆเท่าที่ผมศึกษาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า อันดับที่10เนี่ยเป็นปีพ.ศ. 2540 ครับเพื่อนๆเนี่ยผมแยกถุงไว้นะครับก็ผลิต5ล้าน58ล้านนะครับ336,000เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ต่อมาก็คือปี 2532 นะครับผม เนี่ยนะครับเพื่อน ผลิตอยู่ที่ เนี่ยนะครับ ผลิตอยู่ที่ 57,969,000 นะครับปี 32 นะครับเพื่อนๆมาอันดับ 8 นะครับก็คือ ปี 2544 นะครับปี 44 เนี่ยผมมีเยอะเลยนะอันนี้ก็เป็นแบบ UNC กลุ่มใหญ่เลยนะที่ผมได้มานะครับ เนี่ยนะก็ผลิตอยู่ที่ 52,738,000 นะครับ ก็ยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็มาปี 36 นะครับเพื่อนๆปี 36 เนี่ยผมก็มีไม่เยอะละผลิตอยู่ 36,296,000 นะครับ แต่มาปีกาญจนาภิเษกเนี่ยเป็นปีพิเศษปี 39 นะฮะลำดับที่ 6 แล้วนะครับเพื่อนๆที่หายากนะครับเขามีแบบแยกเป็น2อย่างนะครับคือปี 39 ที่เป็นแบบปกตินะครับอย่างเงี้ยนะ ก็ผลิตอยู่ที่ 30,840,000 นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะ เนี่ยฮะผมจดไว้นะ38ล้าน เอ้ย30,840,000นะครับปี 39 นะครับเนี่ยนะ แล้วก็มีเป็นที่เป็นกาญจนาภิเษกเพราะปีนั้นเป็น50ปีของราชของในหลวงนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยรู้สึกเหมือนเขาจะแยกกันนะครับเป็นกาญจนาภิเษกเลยเนี่ยจะผลิตอยู่ที่ประมาณ1ล้าน เอ้ย105ล้านนะครับ434,000เหรียญนะถ้าผมดูจากข้อมูลไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นที่เราคุ้นเคยเนี่ยฮะเป็นตาสัญลักษณ์นะฮะแล้วก็ปี 39 นะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ผมก็เก็บอยู่เยอะเหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็น UNC นะครับเพราะว่า ก็มันคือมันค้างอยู่ในบ้านนะฮะแล้วผมเอามาแยกพศนะครับ ปี39ก็จะเยอะหน่อยนะครับ มากกว่าคนอื่นเขานะ ทีนี้มาจนถึงปี 2551 นะครับ เป็นยุคข้อต่อของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า เนี่ยอย่างเดิมที่เป็นทองเหลืองนะที่ผมจดไว้เนี่ยก็ผลิตอยู่ที่ 27,163,000 นะครับ แล้วก็มีเป็นทองแดงนะ ซึ่งก็ไม่รู้ยอดนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ผมยังหาไม่เจอนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งสองแบบ แล้วก็เป็นเริ่มเป็นพระเศียรแบบใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นทองเหลืองเขาจะเป็นพระเศียรเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพระเศียรใหญ่ทองแดงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะยังเป็นพระธาตุดอยสุเทพอยู่นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยนะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับพศอาจจะไม่ตรงนะ แต่ผมหยิบออกมานะฮะเนี่ยนะผมก็เลยได้ออกมาเป็น2ชุดนะฮะ ก็คือแยกออกมาเป็นทั้งทองเหลืองแล้วก็ทองแดงในปี51นะครับ ถ้าเอาเฉพาะทองเหลืองเหมือนที่ผมบอกนะครับ 27,163,000 นะเพื่อนๆนะ ครับผม ทีนี้มาจนถึงปี50เนี่ย ผลิตอยู่ 24,905,000 เหรียญนะครับ อันนี้ผมไม่มีตัวอย่างนะ พยายามรื้อค้นในบ้านก็ไม่เจอนะครับ แสดงว่าหายากมากๆเลยนะครับ ปีนี้นะ ผลิตที่ 24 ล้านก็ยังหายากแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงอันดับ 3 ที่หายากนะครับ ก็คือ 23,775,000 นะครับ ในปี 31 นะ 31 เนี่ยโชคดีหน่อยนะครับ ผมมีนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนดูปี 31 ก่อนนะครับ นี่นะครับ ปี 31 นะเพื่อนๆเนี่ยนะครับ 50 สตางค์นะ ปี 31 นะครับ อลูมิเนียมบอนส์นะครับ 18 มิลลิเมตรนะครับ 23,775,000 นะครับUNC อยู่ที่ 50 บาทนะครับ ผมก็เจอน้อยมากนะครับ เนี่ยมีอยู่ 2 เหรียญเองนะฮะที่บ้านแล้วก็น่าจะผ่านการใช้ด้วย แสดงว่าปีลึกๆของเขาเนี่ยหายากแล้วนะครับสำหรับ เหรียญ50 สตางค์นะครับ เพราะเป็นเหรียญที่คนไม่ค่อยเอาออกมาใช้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะ สะท้อนแสงหน่อยนะ ลองดูนะครับเผื่อจะเห็นนะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มาถึงอันดับ2นะครับเพื่อนๆก็คือ4ล้านนะฮะในปี 2534 นะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลก่อนนะครับเพื่อนนี่นะครับปี 34 นะครับเพื่อนๆ50 สตางค์นะครับอลูมิเนียมบอล18 มิลลิเมตรนี่นะฮะ 4,660,380 เหรียญนะครับ มีราคา 80 บาทเหมือนกัน แต่ที่ผมได้ยินมาเนี่ยอยู่ที่ 200-300 บาทนะครับ ในราคาตลาดนะครับ สุดท้ายเนี่ยมาถึงปีที่หายากที่สุดเหมือนที่ผมบอกราคาหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับตรงนี้นะ เนี่ยนะก็คือ ในปี 30 นะครับเพื่อนๆนะ เหมือนกับที่ปกหนังสือไว้เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ ปี 30 เนี่ยนะครับ 2530 เนี่ยนะครับเพื่อน ดูนะฮะเขาผลิตในปี 30 50 สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ 18 มิลลิเมตรนะครับ จำนวนผลิต 1,000 เหรียญนะครับเพื่อนๆ 1,000 เหรียญนะครับดูราคารับซื้อนะครับแบบสภาพใช้ 4,000 บาทนะครับแบบ UNC ที่ประเมินราคาไว้ 8,000 ถึง 10,000 นะครับผมว่าน่าจะทะลุราคานี้ไปแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆถ้ามีอยู่ในบ้านลองพลิกดูนะครับเหรียญแบบนี้นะครับทองเหลืองนะ ทองเหลืองแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่เป็นพระเศียรเล็กของในหลวงร.9นะครับ ถ้าเกิดเจอปีที่เป็นตรง 2,500 ตรงนี้นะครับ เป็นปี 2530 เมื่อไหร่เนี่ย หลักหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆลองหาดูนะ น่าจะเจอกันบ้างนะครับไม่งั้นก็เจอปี 34 ก็ยังดีนะครับปี 34 ก็หลักร้อยแล้วนะฮะ คือเหรียญ ที่อยู่ในบ้านที่เราไม่ค่อยเอามาใช้นะครับแค่ลองพลิกดูด้านหลังนะเราอาจจะเจอสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับโอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญ50สตางค์ทองเหลืองนะฮะตั้งแต่ปี 2530 ถึง 2551 52 นะครับ พอ 52 เนี่ยก็กลายเป็นทองแดงไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้นะโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ